ขอบคุณหัวหน้า ชุดเทคนิคด้วยครับอาจารย์สมพงษ์นะครับผมดูแล ควบคุม ชุดเทคนิคครับขอบคุณท่านมากๆเลยวันนี้ อยู่ที่จงสุดาครับ
ฮัลโหล ไหมแม่จะมากี่โมงอ่ะ แม่จะมากี่โมง
ชูเลยครับลูกนี้ ไม่ได้ครับ ดูเป็นของกบินบุรี
เออถ้าเสร็จ
สวนกลับขึ้นมาครับดูสิว่าจะไล่ขึ้นมาไหมครับในเพลงนี้
แม่จะมากี่โมงอ่ะ เออมากี่โมง อ๋อให้ไปรับแล้วให้โทรบอกใช่ไหม
ข้ามมาแล้วครับลูกนี้
เออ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 แค่นั้นแหละ ยัง เออ
ยัดในมาลูกนี้สวยครับเอาแล้วครับ2คะแนนลูกนี้ หลอกจ่ายสวยมากครับ
ตามมาเป็น 24-25 แล้วนะครับตอนนี้
ครับผมคะแนนเดียวครับตอนนี้ คู่ขี้สูสีครับสนุกแน่นอนครับแต่ต้อง คู่นี้น่าจะถึงดีกานะครับพี่เอนะ
เออแค่เนี้ย
ดูกันอีกยาวๆครับ
เอาไปหมดเลยก็ได้ใช้หมดเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ที่กบินบุรีครับเอาละครับดูได้ไหมลูกนี้
พี่หมายเรียนเต้นอยู่ที่โรงเรียน
ลูกนี้เพื่อขึ้นนำครับ ได้ไม่ได้
อยากให้
ไม่ได้ครับยังปัดบอลเอาแล้วครับหลุดมาแล้วครับเอาแล้วสวนกลับแล้วครับจงสุดา
เขาไม่มาแล้วมั้งลูก
คนเบื้องหลังจงสุดาลูกนี้
ขอโทรหาพี่หน่อยได้ไหม
แม่ลูกนี้เป็นการตีออกนะฮะไม่ได้ฟาวล์นะฮะตีบอลนะลูกนี้
อ๋อพี่ใหม่ไม่มาแล้วลูกพี่ใหม่นอนแล้ว นอน
แม่นจริงๆแต้มเดียวนะครับกบินบุรีสู้ๆครับ
เมื่อกี้โทรบอกพี่ใหม่นอนแล้ว
ฮะ
พี่ใหม่นอนไปแล้ว
คนเบื้องหลังจงสุดาครับ3คะแนนไม่ได้ครับ
นอนไปแล้ว
ยศครับยศได้ไหมยศ
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ ฟาวครับ
save นิดนึงนะฮะ save จังหวะอันตรายด้วยนะครับขอบคุณครับนะฮะบางครั้งก็ให้อภัยกันเนาะ นะฮะนักกีฬาทุ่มเทกันนะครับให้อภัยกันนิดนึง โอเคครับเป็นภาพที่สวยงามครับผม เป็นภาพที่สวยงามมากครับขอบคุณมากครับ อ่ะเอาใจช่วยขอให้ลงนะกบินบุรี
ครับไม่ได้ครับลูกแรกพลาดไปครับ
แม่
อีกสักลูกหนึ่งจะตีเสมอได้ไหมครับลูกนี้เพื่อเสมอครับ
สวยงามครับยศครับ
เอาครับเอาแล้วครับ 25เท่ากันแล้วครับตอนนี้ อยู่ที่จงสุดาครับ คนเบื้องหลังจงสุดา แหมมันแน่นอนครับพี่เอนะลูกนี้ <laughs> คู่ขี้สูสีครับ ยังไม่รู้ว่าหวยจะออกฝั่งไหนนะวันนี้
ใครจะนำก่อนเท่านั้นเองครับตอนนี้
ครับผม จงสุดาครับ ได้ไหมลูกนี้ โดนล้วงครับตัดได้ครับเอากระบินบุรีขึ้นมา3-2ครับเล่นยังไง3-2เล่นยังไง แหมลูกนี้ หลุดไปเองด้วยนะครับแหมเอาละครับ แหม3-2ครับไม่ได้แต้มครับเอาละครับ อยู่ที่คนเบื้องหลังจงสุดา เอาอีก2คะแนนลงไปครับ จงสุดา
ขึ้นนำแล้วนะครับ2คะแนนนะครับจงสุดา
ลูกอยู่ที่ยศครับ หมายลูกนี้จ่ายตัดในไปเลยครับแต่ว่ามัน หลุดมือไปครับ จงสุดาสวนกลับขึ้นมาครับ ยังไม่เย็นครับ ตัดในมาลูกนี้ยังไงฮะ ลูกนี้ blocking ก่อนนะฮะลูกนี้
จังหวะการให้บอลของจงสุดาค่อนข้างสวยไงทีเดียวนะ
สวยฮะแต่ว่ามันลูกนี้เข้าไปแล้วมันไปตันนิดนึงครับก็เลย
พลาด ใช่
ทำให้ blocking ไปครับพี่เอครับ
ครับ บาสอาจจะลื่นนิดนึงนะครับบาสอาจจะลื่นนิดนึงส่วนลื่นก็โยนเปลี่ยนบอลได้นะตอนที่บอลเสียนะครับนะฮะ
ครับ คู่ต่อไปนะพี่ก็จะเป็นการพบกันนะครับระหว่างมัชลูมนะฮะ ในสาย C นะมัชลูมจะพบกับ
มิกไนท์ครับ
มิดไนท์นะฮะมิดไนท์ มัชลูมนัดแรกก็ชนะมาฮะนะฮะค่อนข้างขาดทีเดียว นะครับวันนี้ก็เป็นแมตช์ที่2ของมัชลูมส่วนมิดไนท์ฮะวันนี้เป็นแมตช์แรกของเขาครับพี่เอครับนะฮะ
มิกไนท์ก็น่าจะเป็นนักกีฬาที่ค่อนข้างถือว่าดีที่สุดของ จังหวัดเราเหมือนกันนะมิกไนท์
ในตัวเขตอำเภอเมืองครับตอนนี้ฮะ
ในตัวในเขตบ้านเรานะฮะมาเอาใจแรงเชียร์ช่วยเด็กแปดริ้วนะเชียร์เด็กแปดริ้วด้วยกัน
เป็นบาสวัยรุ่นอนาคตไกลครับหลายๆคนเลยนะฮะ
ใช่
ต้องมาพบกับ มัชลูมครับจากชลบุรีครับแหมนำทีมมาโดยน้องนันนะฮะนันบ้านบึงนะฮะหรือนันไฟฟ้าเดิมนะฮะ
แต่จริงจริงทีมชลบุรีทีมชุดนี้ก็เหมือนกับพี่น้องเราเหมือนกัน
ก็น้องทีนะฮะ ครับผม
<laughs> เจอหน้ากันบ่อยนะครับ
เคยมาแข่งสมัยก่อนๆนะพี่นะมากัน
ใช่มาบ่อยมาบ่อย
บ่อยบ้าง
มาด้วยใจครับนักกีฬาพวกนี้ครับเล่นเพราะใจรักบาสครับ
ยศได้ไหมโอ้โหเนเดียวฮะ จงสุดา เอาละครับ ได้ไม่ได้ ส่งมาส่งเข้ากลางครับ ชูดเลยครับลูกนี้ เอาฮะ rebound บอลเป็นของกบินบุรีสวนกลับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ยศ ครับ ชุดเอาครับ 3 คะแนนขึ้นนำเลยครับตอนนี้ครับ1
โอ้โห
แต้มครับ28-27ครับ
กบินทร์บุรีนะครับตอนนี้
นะฮะ โอ้โหครับแม่ก็
นี่ครับไม่ยอมครับจงสุดา
ไม่ยอมเหมือนกันครับเอาละครับ สลับคนละหมัดแล้วครับพี่เอตอนนี้ฮะ
คะแนนเดียวครับนะฮะกบินทร์บุรี
ครับผม งัดสวยครับในลูกนี้จังหวะครับ
แม่
โอ้โห
ได้แต้มด้วยนะลูกนี้นะ
ลงด้วยครับ จะได้ชุดลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกด้วยฮะตอนนี้ ชุดไหนได้ครับเอาแต่ rebound บอลเป็นของกบินครับ ปัดโหเข้าไปเลยครับลูกนี้อีก2 คะแนนเอาแล้วครับกบินขึ้นนำไปแล้วครับ
แหมต้อง ต้นนะครับขยันนะครับสำหรับต้นนะครับเมื่อกี้นี้
3 แต้มครับตอนนี้3 แต้มเสมอไหมไม่ได้ครับ อยู่ที่ยศครับของกบินบุรี ลำเลียงบอลขึ้นมาเองครับ ครับมาที่ยศครับ ไปลูกนี้ได้ไหมปัดอีกที ยังปัดกันอยู่ยังปัดกันอยู่ยังไงฮะมาเป็นของจงสุดาครับ สวนกลับขึ้นมาครับจงสุดา 1-2ลูกนี้โอ้โหวางรถไปไหนไม่รู้ครับ สวนกลับขึ้นมาครับยังแย่อยู่ยังไงฮะ อยู่ที่จงสุดาครับแก้ตัวได้ไหมลูกนี้ รอไปต่อเอาจนได้ครับโอ้โหยึดกรอบไป 3-4 จังหวะ สุดยอดครับ โอ้โหคู่นี้นี่ มันจริงๆครับ ยอมรับเลยครับ โอ้โหฮะบาสดีๆครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดด้วยครับขอบคุณพี่เอนะครับนะฮะขอบคุณพี่เกียรตินะครับให้การสนับสนุนนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับพี่ เอาครับมาที่จงสุดา ลูกนี้เพื่อขึ้นนำครับได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับยังอยู่ครับ rebound บอลเป็นของจงสุดาครับ เปิดไปทางซ้ายชูสไม่ได้ครับ แย่งบอลครับเป็นไงฮะเอาครับเป็นบอลของกบินครับ โอ้โหครับ
คะแนนเดียวนะครับคะแนนเดียว
ตอนนี้เหมือนแบบติดหลังกันอยู่พี่หายใจลดต้นคออยู่เลยครับพี่ฟืดฟ้าฟืดฟ้าอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้เราดูใน quarter ที่3อยู่นะครับ
ครับผม
กบินทร์บุรีทำได้ดีกว่านิดหน่อยเท่านั้นเอง
นะฮะ แหมนะฮะ นี่ถ้าทั้งสองทีมนี่ตัวผู้เล่นมากันเต็มๆเลยพี่เอผมว่า
สนุกครับคู่นี้ครับ
มาแห่นะแต่นี่ก็สนุกแล้วนะพี่นะผมว่าสุดยอดแล้วนะ เอาครับมาที่ ได้ไม่ได้จงสุดาเอาแล้วครับ2 คะแนนขึ้นนำครับตอนนี้
จงสุดากลับมาเป็นนำคะแนน
เอาผัดกันนำผัดกันตามไปแล้วครับตอนนี้ครับ มันครับมันครับคู่นี้ครับ ครับบิน แหมทุกการยิงมีความหมายนะพี่เอ ชุด แหมครับได้ครับเล่นต่อเลยครับ โอ้โหครับขยันครับลูกนี้ครับเป็นของกบิน ลูกนี้ ฟาวแน่นอนครับเพราะว่าไม่นิ่งพอครับพยายามจะดักแท็กนะครับแต่ว่าไม่ทันครับ
เหมือน พยายามจะดักแท็กนะแต่ว่าสไลด์ไปโดนพอดี
ครับผม
นะฮะ
ไม่นิ่งครับยังไม่นิ่งพอครับ
ไม่นิ่งไม่นิ่ง มือแต่ละคนตอนนี้ครับเหงื่อทั้งนั้น นะฮะ อากาศอย่างนี้ครับเหงื่อออกมือครับเคาะบาสไปก็เปียกแล้วนะครับผม
คนเบื้องหลังจงสุดาได้ไหมโอ้โหเอาแล้วครับ
โอ้โห แม่ลูกนี้ประสานงานสวยจริงๆนะครับ
สวยครับสวยครับลูกนี้ต้องยอมรับเลยครับจ่ายสวยมาก
จงสุดา อันนี้ผมให้เครดิตก๊อฟนะครับก๊อฟเบอร์8นะที่จ่ายบอลได้สวยทีเดียว
โอ้โหนะ rebound บอลเป็นของคนเบื้องหลังจงสุดาครับพี่เอ แหมกบินก็อย่าเพิ่งช็อตนะฮะแต่คุณยังคู่ขี้สูสีครับแหมพูดไม่ได้ครับตอนนี้
เผลอแป๊บเดียวนี่จงสุดาขึ้นนำแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เป็นของจงสุดาครับทำได้เรื่อยๆไหมเอาแล้วครับไม่ได้ครับลูกนี้ rebound บอลเป็นของกบินครับ ออกมาทางซ้ายครับยัดกลางมาครับไหนมาแล้วครับลูกนี้ โอ้โหได้ไหมลูปี้ครับ
ลูกนี้ต้องชมความขยันของก๊อฟนะครับก๊อฟวิ่งไปเอาบอล
เอาโห ครับอีก2 คะแนนครับนิ่งๆเลยครับลงไปครับตอนนี้
ไปกันใหญ่เลย เอาใหม่ครับกบินครับตั้งหลักนิดนึงกบินบุรีนะครับ
ทิ้งห่างไป 5 คะแนนครับ ชุดไม่ได้ครับ โอ้โห rebound บอลก็เป็นของคนเบื้องหลังจงสุดาครับ ได้ไหมฮะยังอยู่ฮะ จงสุดาตัดในมาลูกนี้สวยครับพลิกยิง แหมแต่โดนนะลูกนี้ เป็นเวลานอกของทีมคนเบื้องหลังจงสุดาครับผม นะฮะตอนนี้ แหมพลิกไปพลิกมาครับแหมตอนนี้ จงสุดาทำไปเหลื่อมๆนะพี่เอนะเล็กน้อยครับ5คะแนนครับ37-32ครับ ใน quarter ที่3นะฮะ
ทีมเวิร์กจงสุดานี่ค่อนข้างที่จะการเซตบอลนี่ค่อนข้างเฉียบขาดทีเดียวนะฮะ
ครับ ครับผม
แต่ได้ผู้เล่นทรงคุณค่าอย่างคิวไม่ได้มาด้วยนะฮะ
ครับผม
ถือว่าเป็นการจ่ายที่ผมถือยอดเยี่ยมทีเดียว
นะฮะ
นะฮะเมื่อกี้นี้ต้องชมสำหรับความขยันของเบสด้วยนะครับโอ้โห rebound บอลไป 3-4 ลูกติดเลยนะสำหรับเบส rebound บอลไป
ครับผมส่วนกบินนี่ก็ขาดผู้เล่นหลักๆสำคัญไปด้วยนะฮะวันนี้ก็ต่างคนต่างมาไม่ครบครับแต่ว่าอย่างคู่ขี้สูสีครับยังไม่รู้แน่นอนครับคู่นี้นี่ต้องถึง quarter สุดท้ายๆเลยฮะ ยังเรียกว่าพลิกไปพลิกมาอยู่ฮะตอนนี้ฮะยังไม่นิ่งฮะ shot clock เหลือ2วิครับกบินต้องป้องกันลูกนี้ให้ได้ฮะ ส่วนจงสุดาก็ต้องยิงให้ได้ครับภายใน2วินาทีครับที่เหลืออยู่ ของ shot clock นะฮะ ดูสิว่าจะเล่นกันยังไงครับนี่ น้องๆครับดูครับเวลาพี่ๆเขาเล่นนะฮะนี่ สกรีนกันเล่นครับยิงครับลูกนี้ โอ้โหครับโดนหัวครับเล่นต่อครับ กบินสวนกลับขึ้นมาครับยศได้ไหมยศ โอ้โหลูกนี้ไม่ได้ฮะเป็น
แม่
blocking ฮะ นะครับมาที่กบินครับ
แม่กบินบุรีนี่ผู้เล่นคนนี้ตัวเล็กนิดเดียวอายุไม่น่าจะเยอะนะฮะนี่
ยศ ยัดมาครับลูกนี้จำชูนะครับได้ไหมแหมลูกยังฟัดห่วงอยู่ rebound ของกบินครับได้ไหม ยังได้อยู่ครับกบินครับ เอาครับ2คะแนนไล่ขึ้นมาเอาว่า34แล้วนะ
สวยงามครับ วินนะครับ15นะครับเมื่อกี้นี้ทำตาม
ครับผมเหลือ 3แต้มครับ
3 คะแนนนะครับ
มาดูซิว่าจงสุดาจะว่ายังไง ดูจงสุดาครับเพลนี้ก่อนครับ ข้ามไปลูกนี้โอ้โหหลุดไปแต่ว่า เอาแล้วครับกบินสวนกลับขึ้นมาแล้วกบินยังไง เอาสองอะไรขึ้นมาเอาแล้วครับ
ลูกเมื่อกี้ลงไปแล้วเนาะ
นี่ครับผมบอกว่าคู่นี้แต่ยัง
เหลือคะแนนเดียวนะครับ
เอาโอ้โห ตอนนี้ พอหลุดไปติดๆกันเลยครับตอนนี้ครับคนเบื้องหลังจงสุดา เอาเลยครับ เพนี้ครับของกบินบุรีครับเพื่อขึ้นนำครับจะได้หรือไม่ได้ครับเดี๋ยวดูกัน
คะแนนเดียวนะครับ
เอาครับ
นิดเดียวไม่เป็นไรนะครับโอ้โห
หมดเวลาใน quarter